สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีโปรจัดเซตนี่คัดไม้มาจัดเซตให้สิบกระถางนะครับเอ้ยสิบเซตครับไม่ใช่สิบกระถางโทษที ก็จะมีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับรับกี่เซตก็ได้จะอยู่ที่ เซตละหนึ่งร้อยบาทนะครับอาจจะเริ่มจากเซตแรกนะ มีสามกระถางนะครับเซตละหนึ่งร้อยมีค่าส่งเหมาๆที่ห้าสิบนะครับ เซตแรกจะมีพรพุทธะครับไซส์ตัวโตเลยนะด่างเหลืองมาสวยๆนะครับ แล้วก็เหลืองวันชนะครับ นี่สวยๆเลย แล้วก็เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ จะออกหน้าแผงๆหน่อยนะ นี่เซตที่หนึ่งนะครับ การนี้เป็นเซตที่สอง จะมีเป็น หนุมานประสานกายนะครับป้ายมาสวยๆ สีเทพรักษ์ครับหน้าเข้มๆนะ ก็วันเสาร์ครับใบกลมๆอันนี้อยู่ที่เซตที่สองนะครับ ก็ไปเซตที่สามนะครับ เซตที่สามอันนี้จะเป็นสีกาญจนาเจนสองนะครับต่างสวยๆ หนึ่งกระถางแล้วก็ ทองล้นฟ้านะครับนี่ด่างสวยทุกใบเลย หนึ่งต้นนะครับ นี่จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดกัดลายสวยๆเลยนะนี่ ใบดกๆนะครับ ให้เป็นหนึ่งกระถางอันนี้เป็นเซตที่สามนะครับ อันนี้เป็นเซตที่สี่จะมีศิลาหุ้มทองแผงด่างเหลืองนะครับ หนึ่งกระถาง ดารานพรัตน์หน้าเข้มนะครับหน้าเขาจะคล้าย ดาราประกายแสงนะครับต้นนี้ ก็หนึ่งกระถางนะครับ แล้วก็เป็นปิ่นปทุมครับกำลัง กำลังป้ายมาแบบนี้นะ ปิ่นปทุมป้ายใบยาวนะครับเซตที่สี่นะสามกระถางนี้ ไปเซตที่ห้านะครับ ไปไวๆเลยเนาะ เซตที่ห้าจะเป็น ปูหินนะครับนี่หลวงปู่หินหนึ่งกระถางใบกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นพันท้ายนรสิงห์นี่กัดลายมาสวยๆแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ นกฟีนิกซ์นะครับมีสองต้นนี่หนึ่งกระถางนะนกฟีนิกซ์ก็เอาไปที่หนึ่งกระถางนะ นี่สามกระถางนี้จะอยู่เซตที่ห้านะครับ ต่อไปเซตที่หก นี้จะเป็นใบหอกครับใบหอกด่างชมพูด่างเหลืองเขามีเหลืองเข้านะใบหอกชุดนี้ เอาไซส์ใหญ่ๆเลยครับ เอาที่หนึ่งกระถาง การนี้จะเป็น ไม้เมล็ดนะครับนี่กัดลายมาสวยๆเลยก็เอาไปที่หนึ่งกระถางนะครับ ก็มีเป็น แสงทองคำครับ ด่างเหลืองมาแล้วนะแสงทองคำก็หนึ่งกระถางอันนี้อยู่เซตที่หกนะครับสามกระถางนี้ เดี๋ยวดูไวๆเลยนะครับ นี้จะเป็นเซตที่เจ็ด จะเป็นพัดมณีนะครับใบกลมๆนะหนึ่งกระถาง แล้วก็อันนี้เป็นอาจารย์เมืองนะครับเปิดด่างมาสวยๆก็หนึ่งกระถางนะครับ อันนี้เป็นพรพุทธะนะครับนี่ ด่างเหลืองมาสวยๆหนึ่งกระถาง อันนี้เป็นเซตที่เจ็ด ไปเซตที่แปดนะครับ สามกระถางนะ เซตที่แปดจะมีเรนูนครหนึ่งกระถาง ก็จะเป็นรัศมีเงินครับป้ายสวยทุกใบเลยนี่ หนึ่งกระถางนะครับ ก็เป็นเจ้าสาวครับสวยๆเลย หนึ่งกระถางนะครับ สามกระถางนี้อยู่เซตที่แปด ไปเซตที่เก้านะครับ เซตที่เก้าให้ไปที่พรพุทธะนะครับนี่ ด่างเหลืองทุกใบเลยนะ หนึ่งกระถางนะครับ อันนี้จะเป็นสังวานนพรัตน์นะครับ เป็นไม้กาบชมพูกัดลายสวยๆนะสังวานนพรัตน์ หนึ่งกระถาง อันนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์หน้าเข้มนะครับหน้าคล้ายประกายแสงนะดาราชุดนี้ เป็นดาราแผงนั่นแหละครับ ก็ให้ไปหนึ่งกระถางนะครับ เซตที่สิบครับอันนี้เซตสุดท้าย จะเป็นสีกาญจนาเจนสองนะต้นนี้คือใหญ่ๆเลยนะ ไม้จะ อยู่ในกระถางสี่นะครับแต่ว่าเขาใหญ่มากแล้ว หนึ่งกระถางแล้วก็ เรือวาสุกีนะครับ เรือวาสุกีไปหนึ่งกระถางนะ สวยๆเลยครับ ราคาเบาๆคุ้มๆเลยครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพันท้ายนรสิงห์ครับต้นนี้ก็กัดสีมาสวยแล้ว หนึ่งกระถางนะครับอันนี้อยู่เซตที่สิบนะครับ ครับก็หมดทุกเซตแล้วครับวันนี้ ก็ถูกใจเซตไหนโทรหรือว่า แอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ สะดวกโทรหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับจะมีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ รับกี่เซตก็ได้นะครับ ครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ